เอ่อวันนี้ ผมจะมาแนะนำ ทำห่วง ตัวนี้ในรูปแบบของผมนะครับ อาจจะมีบางช่างเกือบทุกคนนะฮะอาจจะแนะนำไปแล้วแต่ผมก็เอามาทบทวนกันอีก ทีหนึ่งนะฮะ อันดับแรกเลยผมจะตัดเชือกมาหนึ่งเส้น เป็นเส้นแกนนะครับยาวเก้าสิบห้าเซน หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ยาวหกสิบเซน สองเส้น โอเค เราเก้าสิบห้าเซนเนี่ยเกี่ยวที่หลัก ที่หลักข้างกำแพงหรือตรงไหนก็ได้ครับ อ่า ประกบครึ่งกันนะครับ พันนี้ แล้วก็มาเกี่ยวที่ตะขอ ไอ้ตะขอเนี่ยผมจะใช้เป็น สายกระเป๋านะฮะ เกี่ยวไว้ที่เอวเกี่ยวกับเอวเรานะฮะ อ่าทีนี้ เอาเส้นที่ตัดหกสิบเซนนะมาประกบคู่กันครับ สองเส้นมาประกบคู่กัน ทีนี้ก็สูตรเดิมเลยครับ มือขวาอยู่ข้างล่างเส้นแกน มือซ้ายนี่แทงเข้ามา แล้วก็มาพาดไปเส้นแกนนี้ นี่แล้วปลายมือขวาเนี่ยแทงเข้ามาในรู อ่า ก็ดึงให้ตึงนะครับทีนี้เราก็เอาเส้นแกนเนี่ย มาวัดอย่างนี้ มาวัดตรงนี้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ ให้มันประกบครึ่งครึ่งกันนะครับ อ่าประกบครึ่งแล้วทีนี้ก็ เกี่ยวกับเอวไว้เหมือนเดิม ทีนี้ นี่เราก็ถักลายแบนนะครับ ถักทั้งหมดอ่ะสิบสองครั้ง ฝั่งละหกนะครับ อันนี้อันนี้มันมีสองสองครั้งแล้วนะก็แบ่ง แบ่งคนละฝั่ง ข้างบนนี้ก็ฝั่งนี้ไป ข้างล่างนี้ก็ฝั่งนี้ ข้างล่างก็เหมือนเราถักไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ นี่ก็สอง สาม สี่ ห้า หกซูมหน่อย ต่อไปกลับด้านครับผม กลับด้าน ถักอีกหกครั้ง เมื่อกี้ฝั่งนี้มีหนึ่งนะก็ห้าเอ้ยสอง สาม สี่ ห้า หก หกเสร็จทีนี้ก็ตัดเชือกออก ชัดชัดไหมเนี่ย อ่า ทีนี้ เราก็เอานี้มาประกบกัน โอ้ปั๊บ ทีก็เอาเส้นที่เราถักเนี่ยฮะ ที่เราประกบเนี่ย เอามาเป็นเส้นแกนละ อันนี้ ผูกอันนี้ ฝั่งนี้ก็ผูก อ่า เราก็ไปเกี่ยวตรง หลักข้างข้างกำแพงนะครับ อ่า อันนี้ผมจะทำตรงข้างกำแพง อีกฝั่งหนึ่งก็มาเกี่ยวที่ตะขอที่เอวเรานะครับ โอเค ทีนี้ เราก็ มาดูว่าตรงห่วงนี้มันตรงหรือเปล่า ทีนี้เราก็ถักนี้ ถักลายแบนเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สาม สี่ ห้า หก เราลองถักหกครั้งก่อนนะครับ แล้วก็มาทาบดู มาทาบดูว่ามัน ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า ให้เอาตรงหกครั้งเนี่ยมาอยู่ตรงรอยมัดเชือกเรานะครับ มัดเชือกของแต่ละชั้นเนี่ย อันนี้หกครั้งเนี่ยกำลังดีแล้ว แล้วกลับด้านนะครับ ก็ถักลายแบนเหมือนเดิมนะครับ ซูมหน่อย หนึ่ง สอง ถักไปได้สักระยะหนึ่งแล้วก็มาทาบดูนะครับ มาวัดดู ว่ามันล้อมหรือเปล่า อันนี้ก็ยังเหลือประมาณอีกสัก สามครั้งนะฮะ ก็ถักอีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เอามาทาบตัวอีกทีหนึ่ง หก สักครั้ง มาทาบดู เราไม่ต้องถักให้ชิดกันนะ ให้เหลือช่องว่างไว้หน่อย ช่องว่างเพื่อรองรับกับปม ปมเส้นแกนที่เราจะมัดไปเนี่ยฮะ ถ้าเราถักชิดไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่มีพื้นที่ให้ปมที่เรามัดได้อยู่ อ่า โอเค อันนี้ ร้อยนะ เราก็ตัดเชือกทิ้ง ไฟแช็ก หล่นเก็บปลายไปนะครับ น่าจะชัดอยู่นะบางที ขาตั้งกล้องมันไม่ค่อยดี อ่า นี่เราก็มาทาบเลยครับ ทาบ ปลายหกครั้งเนี่ย ให้มาอยู่ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัดเลย นี่ อยู่ตรงกลางนะ ค่อยค่อยไล่ไป นิ้วกดไล่ไล่แบบ อ่า นี่พอดี นี่เราก็มัด อาจจะใช้ ฟันกัดช่วยนะ อืม นี้ก็จะเป็นการดึงละ ดึงผมก็จะไปเกี่ยวตรงนี้ เกี่ยวตรงตะขอนี่นะครับ นี่นะ อาจจะต้องใช้ ขา ดึงแรงแรงหน่อย ต้องมีเสียงอื้อด้วยนะ ทีนี้ นี่ เส้นไหนไม่ใช้ก็ตัดทิ้งไปเลยครับ บนไฟ นิ้วจิ้มไป โอเค ตรวจความเรียบร้อยหน่อย มีเสี้ยน มี รอยอะไรแหลมๆมาจะได้ไม่ไปบาดคอนะครับ มือลูบดูก็จะรู้ว่า อ่า ทีนี้ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้ครีมปากแบนนะครับ นี่หนีบ หนีบเข้าข้างนี้ ค่อยๆบีบเข้าไป ให้มันกระชับ อ่า บีบเข้าไป บีบให้กระชับอย่างนี้ ทีนี้ เราก็เอาตรงสันเนี่ยฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ แต่งหน่อย แต่งให้มันสวยหน่อยครับ ให้มันเข้ารูปอะครับ เราก็เล็ง เล็งดูว่ามัน ตรงหรือยังอย่างนี้นะฮะ อ่า เล็งดู น่าจะโอเคละ ตะเกียบแทงเข้าไปดูอย่างนี้ แทงเงี้ยได้รู ไม่ต้องหยอดกาวนะฮะ งานผมไม่ต้องใช้กาวเลย รับประกันความแข็งแรง ทีนี้เราก็เอาไฟแช็กลนเลย ปิดพัดลมก่อน นี่นะ ไฟอย่านิ่งนะครับ ขยับมือไปเรื่อยๆ โอเค ทิชชู่มา ซับน้ำเทียนออก ก็ดูอีกทีว่ามีขี้เทียนอะไรไหม สักรอบก็ได้ครับ แผ่วๆ ไฟ ไฟอย่านิ่งนะ ขยับมือไปเรื่อย อ่า ก็ซับน้ำเทียนไปครับ ทีนี้เราก็มาตรวจความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ความเรียบร้อยอีกทีก็เอานี่เหมือนเดิม แต่งหน่อย เอาพัดลมจ่อหน่อยก็ได้ครับ มันจะได้แห้งเทียนได้แข็ง ไฟแข็ง เดี๋ยวจะบอกอีกนิดหนึ่ง สร้อย สร้อยที่ ไม่มีรอยต่อนะฮะ ไม่มีรอย รอยต่อเนี่ย ผมจะพอล้อม ล้อมเสร็จอะ ผมจะทำห่วงตรงกลางก่อน ทำห่วงตรงกลางก่อน แล้วค่อยมาทำห่วงข้างๆ ทำปมข้างๆ ตุ้มข้างๆ กับเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ก็ดูให้ดี เล็งให้ดีว่ามันสวยเปล่า เป็นลูกลักบี้ ลูกอะไรพวกนี้ น่าจะโอเคอยู่ ได้ นี่ แข็งแรง ทนทาน ก็มาทบทวนให้ดูนะครับ ช่างบางคนฝีมือดีๆอาจจะ นำเทคนิคนี้มาลงแล้ว โอเคนะครับ สวัสดีครับ